เดือนสอมาขก็ at like ักกินขบี้ขีเครื่องในก็จะเสียนะย้ำไม่ละลานสิ้้องกิ้มมยเพราะว่าทั้งเงินซาตินเราจะรับ้องสิ้นิเวตลานะสีเรากินเพราะว่าลำหน้าและป้ายเมลยลำเดียวลำหน้าขาตัห้ชั่วเหมือนเนาะแม่เพราะว่าเขาเห็ดเบียกนะน้องลำหน้าเนี่คือาเปียดนยแต่ว่าเขาตากเบดนะมันก็เห็ดจนเมืออพราแบบใส่แห้ลผักแค่สมุเดียวนะผักผ่อนนะเขากะโลต ำเำาไได้ตงการแบบทานนี้นได้เลยถ้าะไปสิร,ร์คองกินนะคะเป็นแีก็ตื่นะพี่เนี่ย่นั้ออน,นบาซุกกับได้น้อยยังมาขนาเนา้เฟืร์สกหมูกอ,อกวดกบะมาอย่ามันไข่ข่เดียวก็เห็นวันี้ซ่งมะเลอาบอนาน้น่าทาัซ่าทางนั้นค่ะออกม ป้าเป็นเสยฟเลือกกงเปียนก็จับยอนอาปงปงาอนมากอุ่ดมากเอใส่ยังไงนะิเลยอนเสียใเตผมื่อสั่นอนยู่ค่ะ นี่ก็สิเในด้ียทียษข้อเสกความกี่ข้ออกเจักหมือว่าเท่าว่าเทียวตี่สองคืนสามมือสองคืนสามมือหน่อเพราะว่าคืนคืนหนึ่งยวนทีปากสองคืนช่องทีปากสี่กินแล้วก็ะซิไปดึงแขวบะดึงขยวไปตเป็นเติมเน็ดก่อนจะไปดึงเขียวหน่วก็สิไปลาดเนาะนลอวก็สิบหน้ากันเมื่อ หน่ากสวยลูกกะสอยเมย์ก็เลียงหย่าทิ้งก็เลี้ยงพี่น้องบันก็ตอนนี้มาซุปมัน้อยมากเลยนะยังมานกับบาเป็นเหมือนที่สามแล้วทัานตังกันเขาก็ต้องเอพร้อมกันเอาไอซุปมันม่อุไน เ้าจะยูต่อกบบเนี้ยยูใหญ่สมนกกว่ามาซะงเีเาอไยป่ะตมกลม่งไปร้าไหน่อนไปลไปซื้อไก่มาหรอซองเหม้อแลไม่คิเเลยบ่มีไก่มึงบ่กูมีวะอังจะไปดูอ่อนไปขาไปขาดูบุมป์เกับเ็ดอีข้าวกิโลกินบออี้าเนี่ยอีกข้าเลยเป็นหลาด สั่งกันพย่ยามสอ่งเขากูสั่งอยู่แลยเจ้กินเป็ด้านสั่งดุันธุ์สื่อทุกอย่างเจ่าสั่งสื่อมาดุนะสื่อยายมังยาเนี่ยบ้านไหนบ้านสื่อยาแก่เดยวพี่ถัวแก่มากกว่าแก่เาเอายาสั่งอะไรมบอกว่ายาดีตับ โอ้ทม oh, so oh, yeah. oh, ันเป็นลอดมาเออนี่และพอก็ะื้กกินนีตลอด่ดวเออนี่แหละมันล้างชั้นผิดออกแก้้อพอก็กินนีงามก็เป็นยามกินนะนะามกินตัวปกติไม่มาเคลือวอนี้มกินตัวตัวมันง่ายมันมมีอีกที่ยา่า มึงไม่ไดกอมึงกันสสัปปีใหม่กับมาอันเมื่อไรเนาะ้องอันน้องอันเมื่อไรกับสัปปีใหม่แต้รับเลิกมึงอยางอย่างนี้อันดูจะคล้องหานนะว่าทางสองยูทูบเขาทำเนาะเราเห็นเขาถ่ายอะไรนะขีดอาหารรัเนิะเงกินน้อย

นาอนนกินกาย็มีผู้ายมาสื่เด็ก่เด็กหายี่ยัง่ไดนใจปรยากสื่อเพราด็มันเรียนสื่อเด็เด็กยังคิดถึงแล้วหมจะว่าเป็นแต่ใจว่าเป็นถึงเาเอไหมักเลยสามสาามแล้วเด็กเกิดเยอมากเลยมันมีกี่่หน่าอจะซีหูมึงก็อก

เียร์เดี่ยวป่ะเกียรบริเลียร์ห้อเกียร์ธรรมดาอะไม่พอเาหารมเแม่อยาควรงย่งอยาาดวัอยากินคนขี้อสต้องเนอดป่ะเสอป้ายพวกนี้

ตัวบิลไกลวบสอเกินไบสก็อะไรฟา่มัดอยบอกใส่มนได้สิบสองาอะโลนะอะไร่ะอะไรครับอะตรคัง ไปทุกคนแล้วเข้าส่ใบสื่อออีกเนาะของสะอาสทกื่อทั้งจิงมพกแม่เนะเขาไปเที่ยวเข้าไป่รืมแม่เี้ยนะดีมั้ยโอ้โหดี้นาว <laughs> đi, phát đi. Để không Để không sao tiếng sự khắc sĩ à, của sao a thơm ạ nó việt nó thì không? เขาซ้มมาใจตลาดอาทื้สื่ๆจืดๆกันสืดยังืดพักเดี๋ยวกถือ่าพีนองเลยมาสอบตลาดได้ตาเด็ดีนอง 我愿意。 ไไหลาปหลายอย่างเรากซื้อแมวเม่อเห็ดกินมะผักาแม่จะาแ้วเฉไปเที่ยวกูบอะไรเขากินมะพร้แม่ซื้อขอกินมาไวกินน้ำหนักคือเก่าขนาดอาโป้ไปห้าสิบาทกันก็เพียนนะทุกคนเพื่สีหอดบานนี่ก็ะคำเลย Naho hoa cocomai hỏi tiết soi miệng đôi gian năm mùi hai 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 cột hai <laughs> hai làm hai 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 mà hay hai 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 อันนี่มาเดียวล้วก็โคมเหมนเดียวเน้ก็โมเผามาลำหนาซอยยูทูบมันเก่เป็นการไปถ่ายคลิปไปหาเงินอ่นีน้อคือกันเบียดเบิดทุกอย่างมีก็ไปดำหนีเมเราลำมาเดี่ยวห้ซ้ำปลเห็มันเดี่ยวหือื่นโตหาใหม่น้ะคลิป ต่อมาต่ปากเซก้าปูแล้วกัญ้าวัดหน,น้าเลยจะเป็นทะเลทุกผู้ซ้ำต่อห้าสิกบกรัมหน้าก็นะพี่น้องมาให้แม่อยู่หน้าพี่น้อง <c ười> สื่ออันนี้ไม่ได้น้ำอ้อยเนาะกับขนมจะอีโตนดกกาผู้เดียวเมื่อยวะแม่ เดียวนี่เดียววะใส่ในมุกหน้าคนเดียวพี่น้องแล้กันคลิปหนาเนาะเสียโรคเห็ดเบียดซอยอีเมลแล้วซำพี่น้องเม,มื่อวนะันบ่ายก,ก็ทราบมุ่งแรกเลยเนาะก็เรียกว่ามาลงโรคกะซอยแล้วกันนะเพราะใดลำซอยกันเหมือนอื่นพี่น้องเแล้วพี่น้องแลกันคลิปหนาเลยบ๊ายบาย